กรณีของปตทสผที่ว่าจะต้องเร่ง
อือฮึ
ลงทุนในแหล่งเอราวัณนี่
อืม
มันไม่ใช่ว่าของเดิมเขาต้องเร่งอยู่แล้วเหรอมันจะเร่งอย่างไรให้มันพิเศษขึ้นมาอีก
ก็คือเร่งติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆให้มากขึ้นไงเพื่อจะได้สามารถที่จะ
อืม
ผลิต ก๊าซขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งมอบให้กับรัฐบาลเนี่ยได้ตามกำหนดเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าที่ต้องเร่งแบบนี้เพราะว่าเดิมเนี่ยมันต้องกำหนดของการส่งมอบก๊าซอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องครบจำนวนเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
อือหือ
แต่มันไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเข้าพื้นที่ช้ามา ก็ร่วมประมาณสัก2 ปีได้เลยเนี่ยเหมือนกันนะครับนะฮะ
ซึ่งถ้าดูตามแผนงานเขาเนี่ยก็คือทางสผจะ
ครับ
เร่งติดตั้งนะครับ
อือหือ
ในส่วนของ แท่นหลุมผลิต
อือหือ
อีก4แท่นหลังจากที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยวางไปแล้ว8แท่น
ครับ อ่า
คือปีนี้จะวางอีก4แท่นนะฮะรวมถึงวางท่อใต้ทะเล
ครับ
แล้วก็แท่นขุดเจาะนี้อีก6แท่น
ครับ
เพื่อที่จะเร่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยให้สามารถ
อือฮึ
เจาะหลุมผลิตนะฮะเพิ่มเติมได้อีก273หลุมด้วยกัน
ครับ
ก็คาดว่าจะสามารถผลิตก๊าซนะครับเพิ่มขึ้นเป็น400ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ได้ภายในช่วงกลางปีนี้แล้วก็จะขยับไปเป็น600ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในช่วงปลายปี
อือฮึ
ทั้งนี้คาดการณ์ว่าในช่วงเดือนเมษายนปี 2567 อัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติจะขยับขึ้นไปอยู่ที่800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
ครับ อืม
ซึ่งที่ตัวเลข800ตรงนี้เป็น
ครับ
Magic Number
ใช่
เพราะเป็นตัวเลขตามสัญญา
อืม
ร่วมกับกรมเชื้อเพลิง
ใช่
ธรรมชาติ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้น่าสนใจมันมี2ส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของตามสัญญานะครับเรื่องของตรงนี้นะครับและอันที่2นะครับก็คือเรื่องของเนี่ยนะฮะเมื่อมีการเร่งผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับแน่นอน ในแง่ของกำลังผลิตเพิ่มขึ้นและช่วงนี้สถานการณ์ของราคาก๊าซดีด้วยนะเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่า ดูแล้วเนี่ยจากทิศทางลมของสผในปีนี้เนี่ยเอาเฉพาะแค่แหล่งเอราวัณเนี่ย จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมานะนอกเหนือจากแหล่งอื่นๆนะอย่างมีนัยสำคัญเหมือนกันเพราะจาก400กลางปีแล้วก็600เนี่ยประมาณปลายปีแล้วก็ปีหน้าเนี่ย800เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะครบลูปตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้สิ่งที่กังวลว่าเอ๊ะรายได้จากตรงนี้มันจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับนะ
รายได้ของสผนี่
อือฮึ
ไม่ค่อยกังวลแล้วครับเพราะว่าเขาก็มีการไปขยายการลงทุน
<laughs> ครับ
ในที่อื่นๆเนี่ยอีกมากมาย
ใช่ใช่ครับ
นะฉะนั้นในแง่รายได้ของสผผมว่าคนไม่ค่อยกังวล
ครับ
แต่ที่คนกังวลเนี่ยคือถ้าแหล่งเอราวัณที่ยังเร่งปั๊มออกมาได้ไม่เพียงพอ
ฮะ อ่า
ค่าไฟมันแพง
อ๋อ เพราะมันเป็นราคา spot ถูกไหมฮะ
อ้าวก็ถ้าแหล่งใหญ่ในบ้านเรา
โอ้โห อ่า
ยังไม่สามารถขุดออกมาได้เต็มที่เราก็ต้องไปแย่งซื้อกับเขา ที่ราคา
อืม
LNG Spot
อ่า
จาก 10ไป40ไง
อ่า ครับอ๋อ
ตอนนี้เริ่มลงมาหน่อยอุ่นใจขึ้นบ้าง
เออ
นะแต่ความหวังเนี่ยแหละอยู่ที่แหล่งเอราวัณบอกให้เลย
อืม
ไม่ต้องไปกังวลรายได้ของสผอันนี้เขาเติบโตแน่นอนเพราะเขาก็มีการไปขยายการลงทุนในที่อื่นๆนะฮะราคาขายก๊าซโดยเฉลี่ยมันก็ปรับตัวสูงขึ้น
อ่า ครับ อืม อืม
ฉะนั้นสผเนี่ยมีแต่โต
อืมอืมอืม
ผลประกอบการแข็งแรงมาก
ครับอ่า
นะแต่ผมว่าที่คนเขาจับตามองประเด็นนี้คือค่าไฟมันแพง
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยสัญญาณก็ถ้าดูแบบนี้สัญญาณดีนะถ้าเกิดกลับมาครบได้800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะเออถ้ากลับมา
คือเอาอย่างนี้ก่อนไล่เป็น
ฮะ
milestone ไป
อ่าฮะ
400 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันภายในกลางปีนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมจาก 200
280
ณสิ้นปี
นะสิ้นปีครับ
จะขยับขึ้นเป็น400 กลางปีนี้แล้วก็จะขยับไปเป็น600ในช่วงปลายปี
อ่า ครับ
นะแล้วก็ไปถึงเมษา67 คือเมษาปีหน้า
อือหือ ครับ
อันนี้ต้อนรับสงกรานต์เลยนะ ก็ตั้งเป้าจะผลิตให้ได้เต็ม800
<laughs>
ล้านลูกบาศก์ฟุต
อืม
ต่อวันซึ่ง
ครับ
เป็นกำลังการผลิตที่ตกลงกันไว้ตามเงื่อนไขของสัญญา
อ่าใช่
ที่จะต้องมีการแบ่งปันผลผลิตกัน
อ่า
ซึ่งที่800 ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยมันจะเป็นจุดออปติมัมนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งก็จะทำให้ความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทย
อือหือ
กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งการพึ่งพา
อืม
LNG
ครับ
จากเมืองนอก
อ่าฮะ
ก็น้อยลง
อ่าใช่
แบบนี้ค่า FT มันก็มีโอกาสจะปรับลดลง
อ่าเออถ้าดูแบบนี้น่าสนใจว่าครึ่งปีแรก400เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าค่าเงียบ ค่า FT ในงวดของ4เดือนของ ตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา อันนี้ก็แนวโน้มอาจจะลดลงไหมถ้าได้ตามกำหนดนะ
จาก260ไป400ใช่ไหม
อ่าถูกป่ะฮะมันน่าจะลงนะ
ก็ต้องมาลุ้นกันแหละ
ต้องมาลุ้นกันเออนะครับ
นะครับทีนี้ก็โอเคกลับมาในเชิงรายได้ของสผ.
อือฮึ
คือด้วยความที่เขามีการเร่งกำลังการผลิตนะฮะด้วยการเข้าไปลงทุนในหลายๆประเทศก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ ฮะ อือฮึ
ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นการเติบโตของผลประกอบการมาโดยตลอด แน่นอนถ้ากรณีของเอราวัณ
อือฮึ
เร่งกำลังการผลิตกลับมาได้มันก็จะเป็นรายได้ในส่วนเพิ่มเติม
ครับ อืม
ของสผ.ด้วยนะครับที่จะทำให้ปัจจัยพื้นฐานนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกอ้าวก็ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว
ครับ
สผ.นี่เตรียมจ่ายปันผลใช่ไหมคุณสุภชัยที่ว่า5บาทต่อหุ้นเนี่ย
อือหือครับก็มีการเตรียมจ่ายปันผลอยู่นะครับเดี๋ยวเราขอดู detail ในแง่ของไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งนะครับ นะฮะแหม
น่าจะ XD ประมาณช่วงเดือนเมษายนนี่นะฮะ
อ๋อ XD 14ครับ XD วันวาเลนไทน์เลย
อ๋อ XD 14 กุมภานี้แล้วจ่ายจริงวันไหน
14กว่า ถ้า XD 14นะครับแล้วก็มีกำหนดจ่ายจริง วันที่ 24 เมษายนครับนะปลายเดือนหน้า
XD Valentine
วันวาเลนไทน์
ไปจ่ายเอาอีกทีหลังสงกรานต์
ครับ หลังสงกรานต์เลยนะครับนะฮะ
โอเค